มากแล้วนะอันนี้เล่าในเรื่องอดีตนะคะพ่อครูบอกว่าหมอนัดผ่าตัดตาคือครูก็ไม่เข้าใจเพราะว่าผ่าตัดตาแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะพ่อบอกว่าหมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อกับต้อกระจก นะคะ มันจะขุ่นๆใช่ไหมพี่อูต้อเนื้อหรือต้อกระจกหรืออะไรอ่ะแต่ว่าของพ่อค่ะคือมันจะมองเห็นเหมือนน้ำในตาขุ่นๆแล้วอยู่เป็นแผ่นๆนะคะปิดตรงลูกตาดำทำให้ตาดำเป็นสี
ใช่อาจจะคุณ ออกคุณ
ขุ่นๆ ทีเนี้ยค่ะ พอพ่อครูบอกแบบนั้นนะคะครูก็ไม่อยากให้พ่อครูผ่าแล้วพ่อครูบอกว่าหมอนัดกว่าจะถึงกำหนดนัด ก็ประมาณนี้นะคะก็คือสเปรย์ตัวนี้นะคะ กว่าจะถึงกำหนดนัดพ่อครูก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยหมอนัดให้ผ่าตัดตาครูก็จะแบบเหมือนกับพ่อก็จะแบบว่าให้ครูเตรียมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะครูก็ได้สเปรย์ตัวนี้มาเนาะจากการที่เราไปปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วพอครูได้มาครูเอาตัวเทสที่ครูได้ครั้งแรกจำได้ใช่ไหมที่เราได้ขวดใหญ่มาครั้งแรกอะค่ะ ครูรีบเอาไปให้พ่อครูเลย เพราะครูฉีดใส่ตาได้ฉีดใส่ปากใส่จมูกได้ค่ะครูก็รีบเอาไปให้พ่อครูเลย แล้วครูก็บอกพ่อครูว่าฉีดใส่ตานะพ่อแต่อย่าใกล้มากนะอะไรเงี้ยไม่ต้องฉีดเยอะนะฉีดฟึดฟึดก็พอแต่ให้ฉีดเช้ากลางวันเย็นครูก็บอกพ่อครูแบบนี้เนาะ
อืม
คุณรู้ไหม ประมาณไม่กี่วันพ่อครูโทรมาบอกว่าเนี่ยมันดีมากเลยมันตาสว่างขึ้นคือพูดแค่นั้นเพราะว่าพ่อครูพูดน้อย มันสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ดีใจคือได้ยินแค่สว่างขึ้นเราก็ดีใจ แล้วปรากฏว่าค่ะเขาก็ฉีดจนเขาลืมไปเลยอะว่าตาเขามองเห็นชัดอะค่ะเขาลืมไปเลย
อืม
จนวันที่ครบกำหนดเขาก็เริ่มมาเอ๊ะทำไมตาเรามองเห็นชัดโดยไม่ต้องใส่แว่นนี่คือ3 เดือนเองนะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้บอกครูนะคะหลังจากที่เขาแจ้งตอนนั้นเขาก็หายไปเลยพ่อครูอะค่ะเขาก็หายไปเลย แล้ว เสร็จแล้วเขาก็ไปหาหมอตามนัด
อืม ครับ
คุณรู้ไหมหมออะค่ะให้เขาตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อก่อนจะลอกตาค่ะ แล้วก็ให้ปรากฏว่าเขาก็งงว่าทำไมเนื้อเยื่อค่ะมันหายไปนะคะแล้วเขาก็ให้อ่านอะไรนะตัวหนังสือค่ะพ่อครูบอกว่าเขาก็จะให้อ่านตัวหนังสือนะคะก็ไก่ข้อไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อครูเห็นชัดมากจนหมองงอันนี้เรื่องจริงๆเลยนะคะอันนี้พ่อครูเป็นคนเล่าเอง นั่นแหละครูดีใจมากแล้วครูรีบกลับมาจำได้ไหมเอาขวดแก้วเลยอะแบบตอนนั้นเราซื้อขวดอันนี้มาเนาะแบบว่าที่เขาให้เรามาเทสอะค่ะ
อืม
เราก็แบ่งให้พ่อให้แม่เราอะไรแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาพ่อครูบอกเองเลยนะคะว่าพ่อครูไม่ใส่แว่นเห็นชัดมากตลอดเลย
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่ครูค่ะเล่ารู้สึกครั้งเนี้ยครั้งที่3 แล้ววันนี้ครูก็มีโอกาสเล่าให้มดฟังว่า อะไรก็ตามแต่ค่ะ เราไม่ต้องพูดเยอะแต่ผลลัพธ์เขามาเองเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราแค่บอกว่าสเปรย์มันสะอาดมันฉีดใส่ได้ทุกอย่างอะค่ะไม่ต้องบอกว่ารักษาครูไม่ได้บอกว่ามันรักษาต้อครูไม่ได้บอกว่ามันรักษาโรคต้อกระจกต้อฝ้าอะไรก็ตามแต่แต่ครูหมายถึงว่าเขาใช้แล้วเขาดีขึ้น ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นไม่รู้รู้แค่ว่าตอนนี้พ่อครูไม่ต้องผ่าตัดตาไม่ต้องไปหาหมอตาอีกเลย